สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา เกี่ยวกับมาดูเรื่องห้องนะครับ ห้องนี้ครับนะ วิธีการใช้ห้องนะครับ อย่างในของเกาหลีนะครับนะของประเทศเกาหลีนะครับ ห้องนี้ก็จะมี number นะครับ แล้วก็จะมีคีย์การ์ดอันหนึ่งนะครับ คีย์การ์ดอันนี้นะครับ ก็จะเป็นคีย์การ์ดที่ มีลักษณะอย่างนี้นะครับนะคีย์การ์ดเนี้ยนะครับ นี่คือคีย์การ์ดนะครับ พอเราเอาคีย์การ์ดนะครับ แตะที่ หน้าประตูเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น พอเข้ามาข้างในก็จะใส่คีย์การ์ดเข้ามาอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะว่าคีย์การ์ดตัวนี้นะก็จะเขียนว่า please insert card นะครับนะ แต่ผมลองดูแล้วใส่ด้านไหนก็ได้นะครับนะก็คือใช้ได้หมดนะครับนะพอใส่คีย์การ์ดปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดไฟนะครับ เปิดไฟในห้องนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะมีเป็นนะครับนะ เป็นไฟที่เรียกว่า จะมี master มี light 1 light 2 light 3นะครับอันนี้นะครับนะ อันนี้ก็คือไฟถ้าเรากดปุ่ม master ก็คือไฟทั้งหมดไฟ 1 2 3ก็แล้วแต่ว่าจุดที่อยู่นะครับ แล้วก็ มีแอร์นะครับนะแต่แอร์นี่เป็นภาษาเกาหลีนะครับ แต่ผมจำอย่างเดียวว่าตัวที่เปิดไฟก็คือมีไฟติดอยู่สีเหลืองสีส้มนะครับเห็นไหม ครับ อันนี้คือที่เปิดแอร์นะครับ อันนี้ก็ปุ่มปรับขึ้นลงองศานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพัดลมเป็นนี้นะครับ ถ้าผมเดาเอานะครับ เพราะอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับนะหลังจากนั้น เราก็จะเข้ามาดูวิธีการใช้ห้องน้ำนะครับ การใช้ห้องน้ำ ของเกาหลีนะครับนะ การใช้ห้องน้ำเนี่ย ก็บอกค่อนข้างที่จะ นิดนึงนะครับ ห้องน้ำเกาหลีส่วนใหญ่จะเป็นห้องน้ำที่มาตรฐานนะครับ ดูโถส้วมของเกาหลีนะครับ ค่อนข้างที่จะ คือ สุขภัณฑ์ของเกาหลีค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานนะครับ แล้วห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำใหญ่นะครับ และจะควบคุมโดยระบบอัจฉริยะนะครับ ตรงนี้ก็คือ เป็นอย่างนี้เลยนะครับนะก็คือ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำนิดนึงครับนะ ปุ่มนี้ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มนี้นะครับ เป็นภาษาเกาหลีนะ แปลว่าถ้ากด ก็คือล้างชักโครกนะครับนะ อาจจะเป็นปุ่มฉี่นะครับคือกดแล้วน้อยหน่อย อันนี้ปุ่มใหญ่นะครับ กดแล้วน้ำจะลงเยอะมากนะครับนะ ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับล้างก้นนะครับนะ ปุ่มนี้สำหรับ สุภาพสตรีปุ่มนี้ล้างก้นแต่แรงมากนะครับแบบปุ่มนี้แรงมาก ปุ่มนี้จะเป็น ลมเย็นๆนะครับ แล้วก็มีน้ำมีลมอุ่นๆออกมานะครับนะเป็นไออุ่นนะครับนะ อันนี้คือสิ่งที่ ส่วนใหญ่ในห้องน้ำเกาหลีก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ เสร็จแล้วนะครับนะแล้วเราสังเกตดูปุ่มนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เขาอ่านว่าอะไรแต่ก็จะเห็นว่าปุ่มนี้กำลังเปิดอยู่นะครับเขาเรียกว่าโถส้วมอัจฉริยะนะครับนะ ถ้าเรามาดูที่อ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าของเกาหลีนะครับ ก็จะมีปุ่มในปิดเปิดนะครับนะ ปุ่มปิดเปิดนะครับ หมุนไปปกติแล้วนะครับนะ การหมุน น้ำนะครับ ผมเคยบอกแล้วนะครับว่า วิธีการใช้นะถ้าเกิดหมุนไป ทางซ้ายนี่จะร้อนนะครับ แต่ถ้าหมุนมาทางขวานี่จะเย็นนะครับนะ อันนี้เป็นปกตินะของทั่วโลกนะครับผมสังเกตดูนะครับไม่ว่าจะไปเวียดนามไม่ว่าจะเป็นเกาหลีนะครับ แต่ถ้าหมุนมาตรงกลางก็คือทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับนะถ้ากดขึ้น น้ำออกถ้ากดลงก็ปิดแปลว่าหยุดนะครับ อันนี้คือปุ่มของ ปุ่มการกดนะครับเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับนะสังเกตดูง่ายๆถ้ามันอยู่ตรงๆนี้ก็คือปิดนะครับ แต่ถ้าเราเงยขึ้นนิดนึงนะครับเราเงยขึ้นนะครับ นะครับ ลักษณะเงยขึ้นนะครับเห็นไหม เงยขึ้นนะครับนะ ก็จะ เป็นการเปิดนะถ้ามาทางซ้ายนะครับนะเนี่ยปุ่มเนี่ยกดไปทางซ้ายนะครับนะอันบนนะไปทางซ้าย น้ำก็จะร้อนถ้าไปทางขวานะครับนะ น้ำก็จะเย็นหรือสังเกตดูง่ายๆนะครับที่ฐานนะครับนะ ที่ฐานของเนี่ยมันจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินอยู่ สีแดงนั้นหมายถึงน้ำอุ่น สีน้ำเงินหมายถึงน้ำเย็นนะครับนะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ทั่วๆไปนะครับ อันนี้คือห้องน้ำของเกาหลีนะครับนะแล้วผมก็จะมาบอกข้างในอีกนิดนึงนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นฝักบัวนะครับ ฝักบัวนะครับในฝักบัวนะครับเป็นท่อลงมานะครับนะ เสร็จแล้วนะครับนะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนะก็จะมีปุ่มบอกนะบางโรงแรมก็มีปุ่มบอกบางโรงแรมก็ไม่มีนะครับก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินนะครับนะถ้าเราหมุนตรงไปทางสีแดงนะก็หมายถึงว่าอุ่น ถ้าหมุนไปทางสีน้ำเงินก็หมายถึง ร้อน เย็นนะครับนะแล้วก็มีปุ่มหนึ่งนะฝักบัวชำระอยู่ข้างล่างนะครับนี่ปุ่มนี้นะครับนะ ก็เหมือนกันนะครับนะเป็นหยดน้ำสำหรับล้างนะครับนะ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับนะ สำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยนะครับไปต่างประเทศนะครับ ไปเจออย่างนี้ก็ใช้ ห้องน้ำไม่เป็นนะครับ ก็สาธิตให้ฟังนะครับครับ ขอบคุณครับ